คิดว่าจริงนะคะ คิดว่ามันน่าจะช่วยเพราะว่าปกติก็เป็นคนคนชอบฟังเพลงอยู่แล้ว แต่แบบ
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าชิงร้อยชิงล้านต้องเข้าแล้วตอนนี้
อยู่บนเตียงนอนไม่หลับพอพอไปทำงานปั๊บอยากกลับไปนอน <laughs> อันนี้ชอบ คือมันหาไปเรื่อยๆแบบอยากฟังตอนทำงานแล้วก็ search ว่าฟังตอนทำงาน แล้วมันก็เจอ playlist นี้เว้ยอยู่บนเตียงนอนไม่หลับพอพอไปทำงานปั๊บอยากกลับไปนอน <laughs> อันนี้ชอบ เออมันตอบโจทย์จริง แล้วเป็นเพลงแบบเพลงเรื่อยๆอ่ะเพลงแบบฟังสบายๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีมีมีจะวนวนเราจะเป็นแบบวน เริ่มมาเราจะเพื่อชีวิตพอเพื่อชีวิตเฮ้ยมันเริ่มเพลินละ เราจะเปลี่ยนไปล็อก พอล็อกตุ้มตามตุ้มตามเราจะเบรกด้วยลูกทุ่ง ลูกทุ่งแล้วค่อยไปป๊อปเข้าเข้าฝรั่ง จบที่เกม เอาไป
ไม่ค่อยมี playlist เลยอะฟังมั่วซั่วแบบอยากฟังก็ฟังอย่างเงี้ยครับไม่มี ใช่ใช่
ถ้าต้องให้แนะนำแบบว่าเป็นพวกดนตรีบรรเลงมากกว่า จะชอบมากสุดๆจะเป็นสตูดิโอสตูดิโอจิบลิจะเป็นดนตรีบรรเลงฟังไปเรื่อยๆอันเนี้ยค่ะจะช่วยเสริมสร้างจินตนาการดูดีไหม
รู้ว่าเสี่ยงก็คงต้องขอลอง
คงทำได้เพียงแต่ภาวนา ภาวนาไปก่อน <laughs> ได้แต่ภาวนาจ้ะไม่รู้จะเสร็จหรือไม่เสร็จขอภาวนาให้มันเสร็จไปก่อน
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าชิงร้อยชิงล้านต้องเข้าแล้วตอนนี้จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าหูตาเหลือกเลยค่ะตอนนั้นอะห้านาทีเนี่ยตาเหลือกแล้ว
เบโบเบโบเจ็ด เนี่ยครับ คือด่าแม่งไปเลยครับ คือไอ้พวกนี้มึงจะโยนงานอะไรงานตัวเองก็ไม่เสร็จเพราะงั้นต้องด่ามันเบโบเจ็ด
อย่าทำแบบนี้แล้วไงต่อนะ เอ้ยหยุดแค่นี้เลย เออประมาณนี้ค่ะ
ใจสู้หรือเปล่านี่ไว้ไม่บอกมาคือยังไงก็ต้องทำอ่ะเราก็ต้องสู้เออ
ไปไปไปลงนรกซะเธอที่รักอืมประมาณนั้น
หลวงพ่อคูณเลยหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม เราต้องมีเราต้องใช้ทุกอย่างในจุดนี้เออ
อ๋อรู้แล้วละธรณีกันแสงแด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 ยอมรับผิดครับ ยอมรับผิด
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
กักขังฉันเถิดกักขังไป เราต้องอย่างนี้แล้วขังตัวเราต้องอ้อนวอนหัวหน้าแล้วไงทำต่อค่ะเราเปิดเพลงนี้เลยนั่งทำต่อแล้วทำหน้าแบบน้ำตารื้นนิดนึง
ขอซ้อมลงคอก่อน <coughs> โอ้โหย โอ้โหย เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน โอ้จริงก็แบบทำไมยังทน โอ้โหย
Exit Light
ช่วยช่วยคือเราเราเหมือนเราได้โฟกัสอยู่ในสิ่งนี้ตรงหน้าเราเลยอะค่ะเรานั่งทำไปแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เร่งเรารู้สึกผ่อนคลายแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราต้องคิดริเริ่มอะไรอะมันจะสร้างสรรค์ได้ดีมาก
ก็ดีก็ มันก็แล้วแต่อารมณ์ด้วยนะ คือถ้าแบบเออคือถ้าเราแบบทำงานที่มันไม่เร่งงานที่มันแบบเอ้ยทำเพลินๆได้เออเรายังฟังได้แต่ถ้าแบบงานเร่งเนี่ยไม่มีอารมณ์ฟังแล้วหูอื้อหูชาหมดแล้ว นั่นแหละฮะก็ก็แล้วแต่อารมณ์ด้วย
จริงๆเรื่องนี้ถูกยืนยันโดยด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ผู้ช่วยนายแพทย์ อาร์เธอร์ริชาร์ดมาแล้ว
ก็คือตัวเอง
ใช่ ช่วยได้จริงๆครับ เพราะว่าการที่เราทำงานใช่ไหมครับและเราฟังเพลง บางทีอ่ะในใจเราบางทีมันอาจจะแบบว่าติดขัดอะไรกับเรื่องบางอย่างอยู่ แต่ทีนี้พอเราฟังเพลงมันก็จะเกิดอาการฮึกเหิมหรือบางทีก็อาจจะฟังเพลงสบายๆ
คิดว่าจริงนะคะ คิดว่ามันน่าจะช่วยเพราะว่าปกติก็เป็นคนคนชอบฟังเพลงอยู่แล้ว แต่แบบตอนนี้ที่ทำงานอยู่เป็นเซลล์ไง มันไม่ได้อยู่กับที่อะค่ะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ฟังบ้าง มันต้องออกไปข้างนอกไปเจอลูกค้าอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้ฟังตอนทำงานเท่าเท่าไหร่
เอาจริงๆนะตอนนั้นอะ ไม่ปิดเพลงแล้วแล้วหน้าจะเป็นเงี้ยแล้วก็เป็นเครื่องหมายจุดสามจุดอะแบบ อย่างเงี้ยเลยอะคิดคิดเพลงไม่ออก